วันนี้พามาร้านกรุงเก่าค่ะ ร้านขนมเบื้องโบราณครูแดงอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สาม ซอย สอง นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีสรงน้ำพระพุทธรูปด้วยค่ะ ในร้านตกแต่งแบบสวนค่ะ มีที่จอดรถด้วย
เราก็วางกระทะให้พอประมาณที่กันนะคะ
คุณครูก็เป็นคุณครูของคุณพ่อเลยค่ะ
มือข้อมือ
แล้วก็ตอนนี้ท่านเกษียณแล้วก็เลยมาเปิดร้านขนมเบื้องค่ะ อันนี้คุณครูทำโชว์พร้อมกับสอนวิธีการทำคร่าวๆด้วยค่ะ
วางของงอกมีเทคนิคด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอพับไปปุ๊บถั่วงอกมันทิ่มหน้ากุ้งนะคะ หน้ากุ้งนี้คือมะพร้าวเกลือพริกผักใส่กุ้งรากผักชีกระเทียมพริกไทยตำแล้วคลุกแล้วก็ผัดผัดจนหอม มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เต้าหู้ค่ะ ไข่โป๊มาจากเจ็ดเสวียนค่ะ อยู่อย่างนี้นะ พับก็ต้องมีเทคนิคครับ
ที่นี่ยังใช้เตาถ่านอยู่เลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูน้ำจิ้มค่ะ ก็จะทานกับน้ำจิ้มแตงกวานะคะ แล้วก็ใส่ถั่วแล้วก็พริกค่ะ ก็คล้ายๆน้ำจิ้มทอดมันค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ อันนี้นะคะด้านในค่ะ ก็จะมีไส้เนอะ อันนี้แบบทานง่ายหน่อยก็หั่นเรียบร้อยแล้ว อร่อยมากๆค่ะ